เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มต่อจาก อี พี ที่แล้วกันก็ อี พี ที่แล้วเราฟาร์มถึงเวล สองพันสองร้อย ใช่ไหมเดี๋ยว อี พี นี้เราจะแบบว่าเราจะเล่นแปลกไปหน่อยก็คือเดี๋ยวผมจะไม่พากเสียงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นแบบสดๆเลยนะเอาง่ายๆอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมอ่าใช่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเราไปสุดนู้นเลยเดี๋ยวขอเปิด อี เอ็กซ์ พี คูณสองอ๋อเปิด เปิดเปิด อี พี คูณสองแป๊บหนึ่งนะ ใส่อ๋อใส่แล้วใส่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนโค้ดแบบ อ๋ออย่าติดติดติดเดี๋ยวละอ่ะเรียบร้อย โอ้โหดังเลย เฮ้ยฟันสวย <laughs> เฮ้ย ทำไมฟันมันแบบมันไม่มีความคมเลยมัน เฮ้ย อะไรเมื่อกี้อะไร ฮะ นั่นแกโปมาแล้ว โอ้โหโปมาแล้วอ่ะ เอา เอาเฮ้ย โปกระจอกนี่ว่ะ ก็น่าจะฟาร์มต่อได้แล้วครับเมื่อกี้ โปโคตรกากแต่มันไม่ได้ตีรัวๆเราก็แค่ฆ่าก่อนมันที่มันจะฆ่าได้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงขอแกะจุบจุบแดกมัน อาจจะมีเหมือนหลังจากนี้อาจจะมีเหมือนแบบว่าอะไรอยู่ในปากขออะไรได้นะครับว่าคุณแดกจุบจุบอยู่
A few moments later.
เอามาเดี๋ยวไป เดี๋ยวโคตรแปลกเลย เดี๋ยวเตรียมโค้ดคุณสอง เฮ้ยโอ้ยปลดล็อกแล้วหกร้อยมาแล้วเฮ้ย เย็ดเคพูดอะไรอ่ะ The Master Unbreakable View Beyond the Sea พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เอาเอาเอา เอาเฮ้ย เอาแล้วจะเปิดทำไมอ่ะ เอามันเปิดเองเลยเหรอเอาไม่มีใครเปิดมันเปิดเองเหรอ เฮ้ยมีคนมาได้อยู่ไอ้โอ้ย อุ้ยอะไรวะน่ะ หนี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  อืม เฮ้ยทำไมโปรสองคนเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวอะไรเนี่ย ลืมตัว ต้องราคาหัวเออดีเหมือนกัน มือไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้โปร อืมเกือบตายกูไปหมดแล้วจุบจุบหมดแล้ว ทิ้งก่อน <laughs> ชิวอะ <laughs> มันควรจะตีก่อนแล้วค่อยทิ้งไม่ใช่เหรอ ไม่มีทาง อ๋ออ๋อ what what โห เอ้าเมื่อกี้กูไม่ตายเหรอ what เมื่อกี้โปเมื่อก่อนนั้นโปมันเสกหรือมันเสกเองวะ ต้องกูจำได้มันกดเสกไม่ใช่เหรอ เออก็ดีมันไม่ได้เปิดโปมันมันไม่ได้เปิดพีพีก็ดีละ โอ้ยแย่ละ เออเออมาแล้วมาแล้ว กูไม่ได้ว่ะ โอ้ เฮ้ยพระมาเฮ้ย เฮ้ยพระเอกมาพระพระพระเอกมา มึงพระเอกจริงไหมหรือมึงตัวประกอบเนี่ย โอ้โหสุดยอดมาก ตัวประกอบในชั้นเลยมันโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย Yes สวยได้หกเวลปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สวย อะไรวะนะเอ๊ะอะไรอะไรลอยข้างหลังมานะ นั่นผ่าละเบสเบคอน เฮ้ยเฮ้ยสามจุดหนึ่งเฮ้ยลาหัวแน่นอน เฮ้ยแล้วมันลุมกูเหรอ เฮ้ยพาสองคนด้วยไอ้พาตีกันเลยเฮ้ยไม่ใช่พาตีกันพาลุมกู โอ้โหใครจะสู้ได้วะ เลือดร้อยเดียวถามจริงดิ มันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ ใครแปลออกบ้างอ่ะในในมีใครแปลไหมภาษาอะไรอ่ะ แปลไม่ออกเอ้าไม่แย่งกูฟาร์มเลย สวย ไปฟาร์มจุดต่อไป ตรงนู้น เอาล่ะไม่ได้มาตรงนี้ซะนานเลยเดี๋ยวขอเก็บกล่องไป set spawn แบบ เฮ้ยก๊อตมา เอ้า in combat เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหายตัวด้วยโอ้โห easy ด้วย วิเจ๋งดีจริงเลยโปสมัยนี้ <laughs> มันโปหรือมันอะไรวะอะ เนี่ยกูเห็นมันตัวกูเห็นตัวมันอยู่เนี่ยแต่เมื่อกี้มันลองหัวนะคืออะไรวะ อะไร เอ้ยโปใหม่เลย เราคนกับคนเมื่อกี้นี่หว่า เอ้ย อ๋อไอคนผู้หญิงเหรอ แล้วทำไมไม่โดนวะ โอ้โหโอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยยอดมนุษย์โอ้โห เอ็ดเวลเหรอ เอ้า เอาก็ชาลิตเอ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยวไปตีนี่ดีกว่าริมอินทราไงกูขี่เรือไปเนี่ย แล้วกูจะตีได้เหรอเขาเขากดปุ่มสีหมดยังอ่ะ เอ้าโนก็ชาลิตกู โน โอ้โหปิงก็น้อยนะแล้ว ตายได้ไงวะ สามเวลสอง quest เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียว จะจะได้ถูกปลดปล่อยแล้วโอ้ โหอีกเวลเดียวอีกนิดเดียว จะได้แล้ว อืมเรียบร้อยอีกรอบนึงรออีกรอบนึง เฮ้ยบอกเลยว่าเฮ้ยนิดเดียวเองสามตัวเดียวสามตัว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เกิดเร็วๆสิวะตากโลทั้งหมดเลยนิดเดียวเฮ้ย โอ้โหโอ้เฮ้ยนิดเดียว เอ๊ะ ว้าวตันแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหก็จะจบลง ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Blox Fruits ไม่อัพเลือดตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายเนาะแล้วก็ทำไมทุกคนถึงคิดว่าผมจะทำไม่อัพหมัดตั้งแต่เวลหนึ่งถึงสองพันสี่กันวะฮะ ทำไมทุกคนถึงคิดอย่างนั้นอ่ะคิดว่ากูจะทำเหรอ เฮ้ยก็น่าจะทิ้งความหวังไว้สักหน่อยนึงแล้วกันเอาสักเอ่อ ให้ตั้งเป้าไว้แล้วกันก็ หนึ่งร้อยไลค์ เยอะไปเปล่าวะ คนดูก็ไม่ค่อยกดเดี๋ยวนะคลิป Blox Fruits แค่ เอ่อวิวต่ำๆหน่อยก็ ประมาณสิบยี่สิบก็ เอ่อ เอาห้าสิบแล้วกันห้าสิบไลค์น่าจะเป็นเป้าหมายที่น่าจะไกลระดับหนึ่งแล้วก็ห้าสิบห้าสิบไลค์นะเอ้ยขอละอยากอยากกด <laughs> อยากอยากกด ก็ขอบคุณสำหรับห้าร้อย subscriber แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด subscribe หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ ส่วนคลิปเนี่ยมันจะไปลงตอนวันที่ซึ่งมันตรงกับวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมมันคือวันคริสต์มาสนั่นเองก็ขอ Merry Christmas แล้วก็ เอ่อ ก็ เอ้ยรู้อะไรไหมไหนๆก็จะปิดท้ายแล้วขอสปอนเซอร์หน่อยช่องนี้ครับทุกคน มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมตีกอล์ฟกับเพื่อนใช่ไหมตีกอล์ฟแล้วผมเดิมพันว่าถ้าแพ้เนี่ย เออเป็นเป็นเป็นตุ๊ดสองคลิปเพราะฉะนั้นก็คือคือผมชนะ แต่ว่าถ้าสงสัยในเรื่องไปยังไงก็ไปดูคลิปนู้นนะเนาะแล้วก็เพื่อนมันลงคลิปแรกแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคน support กันหน่อยเนาะไปไป support กันเยอะๆเนาะคือมันก็ได้รู้สึกว่าให้เพื่อนเป็นกำลังใจในการทำหน่อยก็อยากเอาง่ายๆนะคือเออกูกูอยากแฉเพื่อนนะ <laughs> แล้วว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเพื่อนแล้วก็คลิปนั้นไว้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์เนาะก็ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ห้าสิบไลค์นี่กูทำ island ลงมาทีเดียวเนี่ย